อัปเดตโป๊ยเซียนจักรพรรดินะครับสองต้นแม่นั่นคือต้นแบบโอ้ยสูงแบบ เท่าหัวผมนะ ก็ สองต้นนี้แหละที่ทำให้ พัดเขาเรียกว่าพัดดอกมันมั้ง ดอกปลิวกระจุยกระจายแล้วก็แบบ เกิดมั่วซั่วเลยเนี่ยเพียบเลยนะ เดี๋ยวมาดู แบบไปกระจายแล้วเกิดง่ายโตง่ายตายยากด้วย <laughs> ดู นี่ นี่ นี่นี่นี่ นี่เต็มไปหมดเลยนะ นี่ อ่ะเดี๋ยวอัปเดตเลย มันขึ้นแบบจนน่ารำคาญอะ ตอนแรกก็ดูสวยดูหายากดูมีเสน่ห์ <laughs> พอขึ้นมั่วซั่วรู้สึก ไม่ค่อยมีค่าเพียบเลยนะ เดี๋ยวจะ เดินดูเลย อันนี้ ไม่ใช่อันนี้น่าจะ ไอ มะพร้าวทะเลทราย ปล่อยไป เดี๋ยวดึงมาเดี๋ยวมันตาย ถ้า ปล่อยคือมันจะโตง่าย <laughs> นี่ โอ้โหอันนี้ เพียบเลยนะ ไหนอีกล่ะ ไหนอีกล่ะ นี่ไปแซมกับ ไอ้บันไดเศรษฐีหรือว่าตีนตะขาบ หาอีกเดี๋ยวหาอีกหาอีก มีเยอะมีเยอะ อันนี้ นี่ ตรงนู้นอีกนู่นนู่นนู่น อันนี้อีก นี่ นี่ นี่ถ้าแบบขุดมาขายกระถางละ5 บาท 10 บาทนี่รวยเลยเนี่ยเพียบเลยนะ นี่เต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยว นี่ แบบมันขึ้นง่ายมากนี่ นี่ โอ้นี่ นี่ นี่ ประมาณนี้นะก็คือเป็นโป๊ยเซียนจักรพรรดิที่แบบว่า โตง่ายนะแต่ก็ตายยากด้วยนะครับ ถ้า เลี้ยงแบบกระถางเดียวต้นเดียวมันออกมาค่อนข้างสวยนะโอ้โหนี่เนี่ยลืม คือเป็นสายพันธุ์ที่มีเยอะที่สุดในสวนแล้วนะโป๊ยเซียนจักรพรรดิ อัปเดตประมาณนี้ครับ